มาชมคู่ที่3ครับ
เปลี่ยนเป็นหมายเลข22ยิงทันทีครับ ไม่บอลข้าม ครับส่งบอลไปหมายเลข7ดีหมายเลข7ได้บอลอยู่นะครับมาที่หมายเลข8พอเนี้ย มาที่หมายเลข6เดียวหมายเลข6ได้บอล โยนบอลไปตรงกลางให้หมายเลข9ไม่ผ่านหมายเลข9หมอเอสได้บอลส่งไปที่หมายเลข99ตอนนี้แต่ได้บอลอยู่ที่หมายเลข99ไปที่แบ็กซ้าย แบ็กซ้ายของแต่ มาที่หมายเลข99หมายเลข99มองหาเพื่อนอยู่ยังไม่ส่งส่งไปสั้นๆในหมายเลข6อยู่ฝั่งขวาหมายเลข6มองหาเพื่อนแล้วยังไม่ส่งส่งมาที่หมายเลข22ไม่ผ่านหมายเลข8มานะครับทุ่มมาให้หมายเลข9หมอเอ็กหมายเลข9ไปที่หมายเลข22ลิงหมายเลข22ได้บอลอาจารย์ลิงได้บอลอาจารย์ลิงได้บอลอยู่มาที่หมายเลข9หมอเอ็กได้บอลแล้วที่แต่ยังไม่ขึ้นไปยังกลับหลังมาเอายังส่งไปที่แบ็คขวาหมายเลข51ไปที่หมายเลข6หมายเลข6ของแต้ได้บอลที่ฝั่งขวา โยนบอลข้ามฝั่งมาให้หมอเอ็กหมายเลข9หมอเอ็กหมายเลข9จับบอลได้ ยังไม่ส่งยังเลี้ยงบอลอยู่ไปเพื่อนที่ฝั่งซ้ายไม่ผ่านเบี้ยวหมายเลข6สกัดบอลออกข้างสนามไป แต่ทุ่มบอลเข้ามาที่หมายเลข99มาที่หมายเลข9จะทุ่มบอลไปข้างหน้าไม่ผ่าน ยังได้ทุ่มบอลอยู่เลยหมายเลข9หมายเลข9หมายเลข2ยังโดนสกัดบอลออกข้างสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่ากระพริบตานะครับ ประตูเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาตอนนี้หมายเลข6ทางแต่ได้บอลโยกบอลข้ามฝั่งไปหมายเลข2ไม่ผ่านหมายเลข7ครับ โอ้หมายเลข7โยนบอลมาออกข้างสนามไปโยนบอลยาวขึ้นมาไม่ผ่านหมายเลข8นายกเก่งหมายเลข11มงไปคืนไปหมายเลข7บ่งบอลมาข้างหน้าให้หมายเลข9มาที่หมายเลข11หมายเลข11มาที่หมายเลข12กูตุ้ยได้บอลแล้วยิงกันนี่ครับโอ้ยบอลเป็นประตูได้ตลอดเวลา หมายเลข8ส่งบอลไปทางขวา โยนบอลขึ้นมาย้ายหมายเลข99ไม่ผ่านหมายเลข7ทางแต่ปล่อยบอลออกไปทุ่มมาให้หมายเลข6หมายเลข6ทางแต่ได้บอลแล้วได้บอลยังลากมา ทางฝั่งซ้ายโยนมาจะให้หมายเลข2ไม่ผ่านหมายเลข11นายกเก่งได้บอลนายกเก่งกดเลยครับ เบาเกินไปอ้าว โยนเข้ามาหมายเลข12ไม่ผ่านหมายเลข99แต่โดนหมายเลข7ยังได้บอลอยู่แต่หมายเลข6ของแต้ได้บอลไปที่หมายเลข22อาจารย์ลิงไปแล้วอาจารย์ลิงยังสกัดบอลออกโดยพอเน็ต ขอไปผู้เล่นด้วยนะครับไม่รู้ชื่อทั้งสนามนะครับ ก็จะพากเฉพาะรู้ชื่อผู้เล่นกลางสนามเท่านั้นนะครับต้องขอไปผู้เล่นหลายๆท่านด้วย ตอนนี้อยู่ที่หมอเอกหมายเลข9ทางแต้ ได้บอลส่งบอลไปข้างในหมายเลข99เอาบอลผ่านไม่ได้ส่งบอลมาข้างหน้าโอ้ยบอลชนกลางครับมงเข้าไปอีกครั้งหนึ่งไม่ผ่านผู้รักษาประตูเอได้บอล ยกมาให้หมายเลข14กบหมายเลข14ได้บอลแล้วกบหมายเลข14ได้บอลยังไม่ผ่านผ่านมาให้นายกเก่งหมายเลข11โยนบอลมา ทางฝั่งไม้ครูตุ้ยครูตุ้ยยังเอาบอลลงได้อยู่ยังไม่ผ่านผ่านมาหน้าประตูไม่ผ่านผู้รักษาประตูของแต้ จับบอลได้นะครับผู้รักษาประตูของแต้ยังไม่ส่งบอล โยกบอลยาวขึ้นมาไม่ผ่านพอนิดหมายเลข8วงบอลมากลางสนาม อ้าวทางแต่เข้าด้านหลังนะครับ ฟาวล์ กินดีอยู่ดีจะได้เป็นลูกฟรีคิกจากกลางสนาม หมายเลข12ครูตุ้ยนะครับของกินดีอยู่ดีจะได้เตะลูกฟรีคิกเข้าไป ตอนนี้บอกเพื่อนไปหน้าประตูเลยนะครับ ครูตุ้ยหมายเลข12โยนสั้นบอลสั้นๆไปที่หมายเลข7คืนไปที่หมายเลข12หมายเลข12ยังได้บอลอยู่โยนข้ามฝั่งมาให้หมายเลข11นายกเก่งได้บอลมองหาเพื่อนไม่มีใครเลยไม่มีเพื่อนส่งคืนย้อนหลังมาที่หมายเลข8หมายเลข8พอนี้ไปที่ฝั่งซ้ายให้หมายเลข12หมายเลข12มาที่หมายเลข11หมายเลข11ไม่ผ่านหมายเลข22เอาทางแต้ตัดบอลได้หมายเลข16ไปที่หมายเลข22หมายเลข22ของแต้ได้บอลแล้วหมายเลข22ของแต้อาจารย์ลิงได้บอลอาจารย์ลิงได้บอลยังฝั่งหมายเลข11ยังแย่งบอลอยู่มาพักหมายเลข8อีกครั้งหนึ่งหมายเลขยังแย่งบอลกันอยู่อ้าว ทางกินดีอยู่ดีได้ฟาวล์นะครับ หมายเลข22ทำฝั่งบังบอลได้ดีนะครับ ได้ทางบอลมากกว่า หมายเลข8พอเนี้ย จะโยนบอลไปด้านหน้าโยนบอลมาที่หน้าประตูให้หมายเลข14หมายเลข14ทันไหมไม่ทันครับหมายเลข51มาที่หมายเลข6หมายเลข6ของแต้มมาที่หมอเอกหมายเลข9อ้าวมาที่หมายเลข99ครับหมายเลข99ได้บอลแล้วยิงกันดิโอ้ยติดบล็อกครับติดบล็อกเบี้ยวหมายเลขโดยหมายเลข22อาจารย์ลิงครับโยกบอลมาไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข7มงบอลมาได้โยนบอลอยู่ที่พอเน็ตมาที่หมายเลข7โยนยาวขึ้นมาไม่มีเพื่อนเลยครับ บอลมาที่อาจารย์ขวัญเก็บบอลง่ายๆ ไปที่หมายเลข51มาที่หมายเลข6หมายเลข6แต่ดูเพื่อนแล้วส่งบอลไปที่หมายเลข51ทางฝั่งขวาหมายเลข51โยนบอลไปกลางตุ่ม ผู้รักษาประตูเอรับได้อย่างสบายๆยิงบอลมาให้หมายเลข9อาจารย์เดชส่งบอลให้พอเน็ตไปทางฝั่งซ้ายให้นายกเก๋งนะครับตอนนี้ไปเล่นอยู่ฝั่งซ้ายแล้ว มองหาเพื่อนอยู่ยังไม่ส่งยังมองหาเพื่อนอยู่ตัดบอลไปให้หมายเลข7หมายเลข7หมายเลข7ยังกันบอลอยู่ส่งบอลขึ้นมาหมายเลข11บอลย้อนไปที่หมายเลข9หมายเลข9หมายเลข9อาจารย์เดชยังได้บอลยังไม่ส่งส่งมาตรงกลางไม่ผ่านหมายเลข99แต่ตัดบอลได้หมายเลข99ตัดบอลได้แล้วมาที่หมายเลข22หมายเลข22อาจารย์ลิงจับบอลได้ยังยิงยังไม่ส่งยิงนะดิโอ้ แต่ว่าบอลมันตรงตัวผู้รักษาประตูนะครับ เอกิ้งบอลมาให้ครูตุ้ยหมายเลข12หมายเลข12ยังบังบอลอยู่ยังไม่ส่ง ฟาวครับ ฟาวแต่หมายเลข33นะครับเข้าบอลทางด้านหลัง คู่ต่อไปนะครับเตรียมไว้เลยนะครับสำหรับนักกีฬาสพม ศรีสะเกษนะครับจะพบกับ เพื่อนช่างโลดนะครับ ในคู่สุดท้ายนะครับ นายกเก๋งหมายเลข11มองเพื่อนแล้วโยนไปกลางประตู ให้หมายเลข9ไม่ผ่านผู้รักษาประตูหมายเลข6ตัดบอลออกมาได้ยกมาให้หมายเลข22หมายเลข22มาให้หมายเลข99หมายเลข99ได้บอลหมายเลข99ได้บอลส่งมาหมายเลข16ลงเลยครับหมายเลข6ยิงกันดีเข้าไปแล้
โอ้โหเข้าไปแล้ว
วเอาละครับตอนนี้ทางใต้ FC นำไปแล้ว1-0โดยหมายเลข16นะครับ เอาละครับตอนนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
1-0 ครับ
ตอนนี้ทางแต่ FC ออกนำทางกินดีอยู่ดีไปแล้ว1-0
ดีอยู่ดี
เดี๋ยวบอลเริ่มเล่นใหม่ครับอยู่ที่หมายกบหมายเลข14ส่งบอลไปอูดหมายเลข7ทางฝั่งซ้าย หมายเลข7ยินดีอยู่ดีมองหาเพื่อนอยู่ส่งมาที่หมายเลข14หมายเลข4มาที่หมายเลข61ลองต้นได้บอลอาจจะต้นได้ไม่ผ่านหมายเลข33หมายเลข61ทุ่มย้อนหลังมาให้หมายเลข6โยนเข้าไปกลางประตูไม่มีเพื่อนเลยนะครับโดนสกัดมา หมายเลข6ยังได้บอลอยู่ แย่งบอลกันอยู่นะครับ บอลมา61ยิง วืดไปนิดนึงครับตอนนี้หมายเลข99ของแต้ได้บอล หมายเลข99ได้บอลยังคีบบอลไปได้ครับโยนมาเพื่อนหมายเลข22เอาครับโดนสกัดออกมาโดยหมายเลข8ตอนนี้สกัดบอลออกมาได้ตอนนี้บอลอยู่ที่หมายเลข6ของแต้ โยนยาวมาหมายเลข16อีกครั้งหนึ่งยิงโอ้ไม่ผ่านผู้รักษาประตูตอนนี้บอลมาอยู่ที่รองต้นหมายเลข61รองต้นหมายเลข61โยนบอลยาวมาใช่หมายเลข12ไม่ผ่านหมายเลข33แย่งบอลได้ครับทางแต้หมายเลข99ยังอยู่ที่หมายเลข6หมายเลข11นายกเก๋งได้บอลโยนข้ามฝั่งมาหมายเลข12มงไปจะให้หมายเลข14ไม่ทันแล้วครับแต่ตัดบอลออกมาได้ตอนนี้อยู่ที่หมายเลข6บอลส่งไปด้านขวาให้หมายเลข22อาจารย์ลิงหมายเลข22ได้บอล ในฝั่งแต้ FC หมายเลข22ได้บอลแล้วหมายเลข22ส่งมาหมายเลข99ทางฝั่งซ้ายหมายเลข99ยังเคลียร์บอลไปมาอยู่ยังไม่ส่งส่งกลับหลังไปหมายเลข51แต่ไม่รู้กันครับทุ่มบอลทุ่มมาให้หมายเลข11นายกเก๋งหมายเลข11ยังไม่ส่งมองหาเพื่อนอยู่ ยังไม่ส่งนะครับโยนบอลมาที่หน้าประตูโอ้แรงเกินไปครับจันขวัญ โยนบอลยาวขึ้นมา ไม่ผ่านหมายเลข6แต่ว่าบอลไปอยู่ที่เท้าของหมายเลข99คืนมาที่หมายเลข6ของแต้ หมายเลข6ของแต้ไปที่ฝั่งขวาส่งบอลย้อนมาที่หมายเลข22หมายเลข22ของแต้ได้บอลแล้วอาจารย์ลิงได้บอลอาจารย์ลิงได้บอลยังไม่ส่งยังเลี้ยงอยู่ส่งไปทางฝั่งขวาหมายเลข99หรือเปล่าครับคืนมาที่หมายเลข22หมายเลข22ยังไม่ยิงครับบอลโอ้ เกือบไปแล้วดีว่าเอยังเร็วอยู่นะครับแต่คุบบอลได้โยนสาดยาวขึ้นมาทันทีให้หมายเลข13แต่ว่าบอลแรงเกินไปออกหลัง3ได้บอลแล้วเขี่ยบอลมาที่กลางสนามหมายเลข99โยนบอลข้ามฝั่งไปให้อาจารย์ลิงหมายเลข22อย่างสวยเลยครับตอนนี้อาจารย์ลิงได้บอลแล้วยังเกี่ยวบอลอยู่ยังไม่ได้หมายเลข99ยิง
โอ้โห ชนคาน
บอลชนคานครับเกือบ ทางแต้ FC นะครับจะได้เป็นฝ่ายทุ่มบอลเข้ามา กับปิดตากันไม่ได้เลยนะครับบอลคู่นี้ เป็นบอลอย่างกับรุ่นประชาชนทั่วไปเลยนะครับ บอลเร็วกันทั้งสองฝ่าย อ้าวหมายเลข12ของกินดีอยู่ดีได้บอลหมายเลข12ยังได้บอลอยู่หมายเลข2เลี้ยงไปข้างหน้ายังไม่ออกยังได้บอลอยู่ หมายเลข2โยนตัดไปให้หมายเลข13ทับบอลยังมาบอลกุกกิ้งหน้าประตูอ้าวแต่โดนบอลออกมาให้หมายเลข22หมายเลข22ได้บอล หมายเลข22ได้บอลแล้วทำไงยังบอลอยู่ไปที่หมายเลข99ทางฝั่งขวาทันไหมครับทันไหมหมายเลข99ยังทันอยู่ยังทันอยู่นะครับหมายเลข99ส่งบอลย้อนหลังมาที่หมายเลข6หมายเลข6ของแต่โยนมาไปข้างหน้าให้หมายเลข99หมายเลข99จะไม่ผ่านหมายเลข8ครึ่งเวลาแรกอยู่นะครับสกอร์แต่ยังนำอยู่1-0ตอนนี้บอลอยู่ที่หมายเลข99 มาแล้วครับมาที่หมายเลข6หมายเลข6โยนขึ้นไป บอลแรงเกินไปครับออกข้างจบเวลาการแข่งขันในช่วงของครึ่งเวลาแรกนะครับ ก็พักกัน5นาทีนะครับตอนนี้ทางแต้ยังนำอยู่1-0ก็ต้องกลับมาแก้เกมกันใหม่นะครับ